ครับ ปืนในตำนานครับ ไม่ใช่อัศวินนะครับ ปืนในตำนาน นี่ครับ ผมได้มาครับ เติมครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนในตำนานกันเลยดีกว่าครับ สักด้านหนึ่ง ก็เดี๋ยวพอน่าจะพอแล้วครับ เพราะว่าอัดคลิปตอนเล่นแบบแหลกนะครับ แต่ตอนแจกรหัสนี้ครับ เพราะมันไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> ครับหาห้องก่อนครับ อืม โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปก่อนนะครับ จะรีวิวครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ดูครับ อืมแบบครับแหลกมากครับ อัดคลิปไปด้วยครับแหลกครับ โอเคหายแล้วครับ โอ้ยเป็นครับ ดูครับยิงแล้วจะติดเอฟเฟกต์ครับ โอ้ครับโดนเล่นแล้วครับก็ ไม่เก่งนะครับผมก็ไม่เก่ง นี่ครับให้ดูครับ คนนี้เล่นเอาก็ได้ครับ นี่ครับ ยิงไม่ได้ติดไฟนะครับ เป็นปืนที่ดีมากครับ ไปครับรอบสองเลยครับ เมื่อกี้พลาดครับแหลก โอ้แหลกแหลกครับ โอเค ได้ละ โอเค เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ เนื่องจากแหลกมากครับ ปืน อุ้ย ปืนชักไม่ไปครับ ลูกยิงไม่ออก ยังไงครับ อ๋อไม่ใช่ครับ มีคนยิงนะครับ โอเค จุด บี นะครับ โอเค ไปเลย เงินดงนะครับ ยิงทะลุแม่งหมดเลยครับ ชนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการ ปืนก็ เพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับออกบัก บาย กู๊ดบายครับ กดไลค์ด้วยนะครับ